สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะ6:18 นาทีนะ เมื่อเช้าตอนตี 5กว่าๆฝนตกนะ ผม ออกไปส่งแม่ผมตอนเช้านะฝนตกนะครับ ฝนตก หนาว ตอนนี้หนาวนะ FC ตอนแรกอยู่ในบ้านมันอบๆเนาะ ผมไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวซ้อนมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยนี่ใส่ก็ใส่เสื้อแขนยาวเกงขายาวมาเลยนะ ผมว่าอุณหภูมิตอนนี้ผมว่าประมาณ17 18 องศาได้หนาวมากเลย นะ ปกติมันหนาวอยู่แล้วนี่มันคูณกับฝนด้วยฝนตกมาเมื่อเช้าแบบโอ้หนาวมากเลยนะ กันลำพังกันหนาวอยู่แล้วนะครับ โอ้ย ขออภัย FC นะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับหนาวมากเลยนะ นะครับผมโกหกผมไม่ได้โกหกนะครับนะ อันนี้ก็มีลมอีกนะครับลม มันยังไม่สางนะ FC แต่ในกล้องมันสว่างนะ นะแล้วผมมองตาเปล่าแต่มันยังไม่ค่อยสว่างนะ โทรศัพท์มันไม่ได้ย้อนแสงแล้วมันก็เหมือนปรับแสงให้เองด้วยมั้งนะอันนี้ผมเดานะ อันนี้ FC เห็นเหมือนสว่างนะแต่จริงๆมันยังไม่สว่างมากนะครับ อันนี้ก็ แสงพระอาทิตย์ฟ้าแสงพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นนะ FC ก็น่าจะมองเห็นอยู่นอกเลย นะแดงๆหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรมาพูดนะก็มาถ่ายอากาศ บรรยากาศให้ชมไปเนาะ ถ้าเวลานอนผมเปลี่ยนผมก็คงได้มาถ่ายเวลาอื่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้มาถ่ายเวลานี้หรอกนะ เพราะว่า ถ้าผมแบบ ไม่มีที่ไปจริงอ่ะสมมุติว่าถ้าไม่มีที่ไปจริงหรือว่าจะเซ็งอย่างเงี้ย ตอนเช้ามาถ่ายตอนบ่ายก็มาถ่ายเนาะแต่ FC ก็เห็นว่าผมลงคลิปใช่ไหม เพราะผมแบบ สมมติตอนเช้าผมมาถ่ายตอนอื่นผมก็อยู่บ้านแล้วนะผมก็ไม่มาถ่ายแล้วนะ ผมก็ทำงานเล็กๆน้อยๆของผมไปนะ ผมก็ไม่มาถ่ายแล้วนะ ถ้า FC ผมลงคลิปถ้าผมระบุเวลาระบุตอนประมาณกี่โมงประมาณบ่ายประมาณเช้าอะไรอย่างงี้เนาะ สมมติว่าถ้าไม่เห็นผมลงคลิปตอนเช้าแต่ผมมาถ่ายตอนบ่ายเนี่ยก็แสดงว่าเวลานอนผมเปลี่ยนหรือมันนั่นก็ยุ่งนะ ยุ่งจนไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับ หรือมันนั่นก็ไปธุระกระทันหัน ตั้งแต่เช้านะแล้วก็มาถ่ายคลิปเอา ตอนบ่ายๆอย่างงี้ก็มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะ โอ้ยขอไป FC นะลำเสียงจะรำคาญผมหน่อยนะ หนาวมากเลยเนี่ย โอ้ยหนาว ลำพังก็หนาวนะอย่ามาฝนตกนะครับ นะดูในกรมอุตุนี้ภาคใต้ก็ รับบท หนักเลยนะครับนะฝนตกนะ ก็สังเกตดูว่า หน้าฝนหรือว่าช่วงแบบ ส่งท้ายหน้าฝนเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นข่าวภาคใต้ใช่ไหม FC ลองสังเกตด้วยนะ อาจจะมีแต่น้อยนะ อ่ะแต่พอเนี่ย พอหมด ช่วงปลายฝนไปปั๊บ พอเริ่มเข้าหน้าหนาวมาได้ประมาณหนึ่งภาคใต้จะมีฝนนะ เหมือนอย่างปีนั้นน่ะ ผมจำไม่ได้ปีไหนนะที่ มีข่าวที่ว่าพายุอะไรถล่มภาคใต้ช่วงประมาณเดือนนี้แหละ โอ้น่ากลัวมากเลยปีนั้นนะ น่าจะประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปมันชื่ออะไรบ้างกันนะที่เขาลงข่าวนะ แต่ว่าไม่ผมต้องพูดไปไกลเพราะว่าประมาณนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าตอนนั้น ยายยังไม่เสียนะจำได้ว่ายายยังไม่เสียนะ แล้วก็ไปซื้อของกับตาอยู่ในอีกตัวอำเภอหนึ่งก็ผมก็ยังดูข่าวเนาะ ก็น่ากลัวนะ นี่ก็เพิ่งมีข่าวไปได้ไม่นานนะว่าภาคใต้จังหวัดไหนอะ น้ำท่วมเลยนะฝนตกหนักนะครับ แต่มันก็อาจจะตกแหละผมว่าแต่มันไม่มีข่าวนะ ผมว่าบางที่ก็หนักพอควรนะแต่มัน ไม่ออกข่าวเงี้ย หรือบางที่บางครั้งก็อาจจะโพสต์ลง TikTok ก็ได้นะแต่มันไม่เป็นกระแส คลิปเขาก็เลยไม่ดังเนี่ยมันก็เป็นไปได้หลายอย่างหลายแนวนะครับ เฮ้ย แล้วมาอยู่อย่างงี้ด้วยนะ FC เอ้ยหนาวมากเลย อยู่ในบ้านมันยังอุ่นๆนะ FC ลมมันเข้ายากไงแต่ว่าอยู่ในบ้านก็หนาวเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่หนาวเลยก็หนาวเหมือนกันนะแต่หนาวน้อยหน่อยนะครับเพราะบ้านมันอบไง ครับ FC ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อละหนาวก็หนาวนะ ถ่ายไปแล้วก็รำคาญผมโอดโอยอีกนะครับ ผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ครับ ผมก็ไปแล้วครับนะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามกันจนมา ถึง837คนด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ